สวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe นะครับผม ลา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 อีอี สวัสดีครับสู้ GoldenEye Gaming เปิดแบบงงๆ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมโครเกอร์เดอะวิสครับ วันนี้นะครับผมจะมากระทืบ
ไม่ใช่ใช่
โครเกอร์ครับ
ฮะกระทืบตัวเองทำไม
ไปแล้วผมจะมากระทืบ GoldenEye Gaming นะครับเหมือนรอบที่แล้วที่ผมเคยทำนะครับ
อี พี สี่แล้วมั้ง เอ้ย อี พี สองสาม
ขาขาดนะคุณจะหนีไปไหนจ้าแม่ยอดยาหยี
ชึบ ชึบ อืม
อ่า แปะแปะ
เอ้ยเดี๋ยวนะ flamethrower ใช้ไงนะ
เป็นไรนะ
ปืน flamethrower ใช้ไงนะ
พี่พี่ไม่พี่ไม่เคยใช้ปืนไฟว่ะ
เหี้ยแสงแดดยังตามองไม่เห็น
แสงแดดมันแยงตาแดดบ้าแสงมีระเบิดจะไม่ว่า เฮ้ย เฮ้ยอืม โดนนะเจ็บนะเจ็บนะ
เออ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  ปึ๊บ อืม
ได้สหัวปิวเลย ย่างสดให้ด้วยเอาดิ
อี พี อี พี ที่แล้วเล่นไก่อาร์ตี้ไม่สนุกเท่าไหร่เนาะ
มาดิทำไมอาร์ตี้ทำไม
ไม่มัน มันเล่นมันเล่นมันเล่นระเบิดอ่ะมันเหี้ยเกิน
อ่าแล้วนี่อ่ะพอใจมั้งยัง
อันเนี้ยเล่นแก๊สโซลินเต็มที่เลย เฮ้ย โอเคมาแล้ว
ไม่
ใกล้ไหนวะ ใกล้ไหนวะ พอดีเป๊ะ มาทางที่สี่
ไม่ตาย
<laughs> ไปตายใช่ไหม
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ไปตายใช่ไหม
ใช่ไม่ตาย
เออไม่ตายใช่ไหม
มาซ้ำพี่สิพี่ไม่ตาย มาดิว้า
<laughs> ชอบเล่นเด็ก
โอ้ อ่า
เออเอาหัวเลย
เออทำไรทำไร หัวพี่ไม่ใช่ลูกชิ้นนะครับใจเย็น
กัดแม่งตีขามันลูกชิ้นซะด้วย
ไอ้เหี้ยไก่แค่หน้ากากแล้วกูโอ้ยเชี่ยไม่
แน่
ยิงแม่นขึ้นนะรู้สึกว่า
สามสองหนึ่งสามสองหนึ่งศูนย์
ไป ใครกูยิงโดนอ่ะ
ยิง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 
อะไรอะไรคิดว่าอะไรคิดว่าแน่เหรอ นี่กูอุ้มเข้าบ้านด้วยกูอุ้มเข้าเตียงด้วย
โอ้ อะดัมมี่เกิดแล้วเหรออาจจะ
ไอ้นะ
ดัมมี่เกิดแล้วเหรอ
เออ
สองนัดเท่านั้น
ใครทักเราอะ หมายถึงใครกจ
จอดอ just do it ไปไหนแล้ววะ อ๋อ ไม่ใช่ยิงไม่โดน
โอ้โห ปืนเชี่ยอะไรน่ะ
อืมอืม ให้ผมช่วยไหม
ไปหนึ่ง กระจอกกระจอกพองเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย เห็นใจคนมีขาเดียวเหอะเออ เออเห็นใจคนมีขาเดียว
คืออุ้มยังไงนะ อุ้มยังไงนะอุ้มยังไงนะอุ้มยังไงนะ
กระจอก
อาลาบูม
เกิดใหม่แล้วว่ะโทษที
อาลาบักวา คือ
อุ้ยเอ้ยเดี๋ยว นี่เสียงว่ะ
อารักบักวาอารักบักวาแม่งเลย
นี่เสียงว่าเมื่อกี้
เสียงอะไร
ดังบึ้มเลย
คือทั้งบึ้มเลยรักบักวารักบัก วารักบัก
โดนนะโดนนะโดน
วา
ยิงแม่งเกกาตีน เออ ทำไมวะ
พี่
อ่ะ
อารักบักวา
เฮ้ยจะทำเออเดี๋ยวดูสภาพ คาหนีกูคาหนีกูคาหนี เออ
อารักบักวา
ต่อยเลยตายแล้วเว้ย
อ๋อ เออเฮ้ยเดินเดินแมงมุมเลย เดี๋ยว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  ขอเดินแป๊บนึงขอเดินแป๊บนึงขอเดินแป๊บนึง
ไม่ให้ หัวหลุดเว้ย
อารักบักวาแม่งเลย กล้าจากอารักบักวาไหม
รู้จัก
อาลาบัว ไปไหนแล้ววะ
เห็นใจเสมอ
เฮ้ยซีทีโออยู่ไหนวะ
สีอวยพ่อมึงไม่ใช่สีอุยนะเว้ย
<laughs> เสียงปั้งอย่างนี้
หนึ่งลงไปใส่รถไฟแล้วหนึ่ง
ฮะพี่กล้าไปไหน
เห็นใจเสมอ
นั่นแน่
ดูว่าเห็นนะดูว่าเห็น
ไม่เห็นเลยอะเลือกปืนอยู่
ไอ้เหี้ยระยะนี้ไม่ถึง
เอ๊ะได้แล้ว
อุตส่าห์ยิงอุตส่าห์อุตส่าห์ทำเป็นเสียงให้เราเนี่ย เออ เออ มันวางกับระเบิดอะไรเหี้ย นี่ไงโอ้โห มันวางกับระเบิด
ไปเลยแล้วครับไปเลยแล้วครับ
ทาราเรโรทารารา ไอ้นี่คืออีเกิล อีเกิลโอ้ยเหี้ย ทำไมกูทำไมกูตกกูตกมาขาหัก
ตายยัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยโอ้โห โคตรโกงความตายเออ
เออ
โคตรโกงความตายเหี้ยยิงยิงยิงไม่โดน
ไม่ใช่ไฟแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ Final Destination นะเฮ้ย ต้องมีสักหลัง
อยู่นี่อ๋อทำไมวะมันมาโดน
อาราบอกว่า
กูตายแล้วจ้ะตายกูตายแล้วจ้ะ
พี่ไก่บ้านหลังไหนวะ คืออาราบอกว่าอาราบอกว่า
อะไรอะไรหมักวาเหี้ยอะไรนี่จะหมักตัวเองเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นคำมันเป็นคำด่าที่แรงที่สุดในโลก
อะไรเหี้ยดำ
ไม่ใช่เออประมาณนั้นแหละแต่ว่ามันคือคำพูดก่อนที่นักไอ้ที่มันเป็นยังไงที่มันติดระเบิดไว้ที่ตัว
กูหลบได้วะโคตรโคตรเวอร์กูหลบได้ โว้วยิงเฉียวหัวกูเลย
เดี๋ยวโผล่มาให้เห็นนะ ผมให้ทีเดียวพอ
เฮ้ย แต่ยังไม่ตายว่ะโทษที
เหรอ ผมไม่เจอลูกซองบรรลัยกันเออ
เอ อ
สไลด์ไปเลย
แขนขาด ตายยังไม่ตายเหรอได้เมื่อกี้มันทำอะไรกูไว้
ผมยังรอดผมยังรอด
เฮ้ยเชี่ยละงั้นก็
เออ
เออของจริง ไหนพูดดีมันก็แค่หมา
มันก็แค่หมา
แต่กูเป็น ไม่ใช่
พี่ไม่ใช่จอห์นวิกพี่ไม่ใช่จอห์นวิก
ไม่ไม่ฆ่าหรอกพี่ไม่ฆ่าพี่เป็นคนด
เออไอ้เหี้ยเข้าเลย
ี พี่เป็นคนดีพี่ไม่ฆ่าพี่เป็นคนดีดีอะไรเท่า
ทีทีอวยอยู่ไหนครับ
ผมไม่ใช่ซีอุยนะครับ
อ๋อ อยู่ไหนวะ
อยู่ในใจเสมอ
อืม อย่าเล่นมุกสไนสิครับ มันไม่แฟร์
ฮะไอ้นะ
อย่าเล่นมุกสไนสิครับ มันไม่แฟร์
สไนสไนอะไรครับผมไม่เล่นสไนครับผมแค่แอบเล่นซ่อนแอบเฉยชอบเล่นซ่อนแอบแต่ผมชอบคุณมากกว่า
อืม อ๋อ เจอแล้ว
มันจะยิงหัวกูแน่
โอ้ตกแมป
โถ่หน้าโง่
โอ้โหโถ่เอ้ย โถ่เอ้ย ซิกมาคิวซิกมา พี่ตายได้ไง
พี่มา อะไรพี่มันอะไร
เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมยังไม่ตาย
พี่ฆ่าพี่ฆ่าพี่ไม่ตาย
ไม่เมื่อกี้ผมยังไม่ตายผมตกมาแต่ผมยังไม่ตาย ตามตายแล้วตอนนี้
เอาเฮียละ
เอาละ ไม่ว่าจะกี่ที ผมก็ต้องเป็นสีแดงสินะ ยิงจากไหนวะ ยิงจากตรงนี้เท่ากับว่า
หัวใจฉันหลุดลอยไปไกล กูแอบไปที่โคตรโล่งเลยเฮีย
ที่โคตรโล่งที่โคตรโล่งที่โคตรอ่ะ
กาดยิงมั่ว
โอ้เว้ยฟันขาดครึ่งเลย แทงโคตรถูกที่
ๆมิดโว้ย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 ไอ้เฮียไม่ใช่โฟคิง
เฮีย ไม่ใช่นักรบสี่สถาบัน
ทับทับ มันมาแล้ว
เว้ยดัมมี่ดัมมี่ดัมมี่ อ่า
ตายหนึ่ง
โดนดัมมี่เซตอยู่
ตายสอง ตายสาม
เจอกลัวแล้วบักกว่า
ตายสี่ ตายห้าตายมันมา
อะไรบักว่า
มากันแล้วท็อปมันมาแล้ว
เดี๋ยวล่อมันเอง
เฮ้ยเหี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 ้ย
เรียบร้อย
ตายตายหกยังไม่ตายพี่ไม่ตาย
อะไรบักว่า
โอ้ ว้า ที่โดนขย้ำ
เรียบร้อย
โอ้หัวขาดเลย
เรียบร้อย ปลาเถื่อนสัส
ได้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูซุ่มยิงให้ดู ยังไม่หมดมันยังไม่หมดมันยังไม่หมดใจเย็นมันยังไม่หมดพี่ขออะไรหน่อย
อ๋อ
มันอยู่บนเขาตอนพี่ซุ่มไปซุ่มยิงอยู่โอ้
โอเคโอเค
ท็อปหลังหลัง
ลังไหน อ๋อ
เอาเมื่อกี้มัน
อ่ะ
เอ้า
ไอ้เหี้ยมันซ้ำหัวว่ะ
ไม่อยู่นะ
อยู่ไหนไม่รู้
รอบแบบนี้พี่เนี่ย ตายยังไม่ตายวะ
เอ้า
เอ้า เอาเอา โอเคเรียบร้อยตาย โทษทีพอดีมันแรงไปเลย
เข้าหัวเต็มเต็ม ยังไม่หมด
ยังไม่หมดหรอยังไม่หมดยังไม่หมดเรียบร้อย
ยังไม่หมด ยังไม่หมด เออ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดยังไม่หมด
เหลือมึงไงหัวทอง
ผมไม่ใช่หัวทองแล้วครับ ผมหัวอืม
โอ้ยหัวควย
คาจ้านะ กินแค่น่ะ
พี่ชอยเต็ง
นิ่ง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  เอ๊ะได้แล้ว อ้าวเฮ้ยอยู่ไหนวะ
เสียใจเสมอ
เอ๊ะ
แม่งมันจะบอกอะไรให้นะ
อะไร
ตรงนี้มันติดรั้วซึ่งพี่ยิงไม่ได้
นั่นแน่
กูบอกแล้ว
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้พี่เมื่อกี้พี่จะกดคลิกกันนะ
คนช้าก็แพ้ไป
แต่พี่ได้ใจเขาอะเอ้ยไม่ใช่ โอ้ยตกไอ้เหี้ย อีดอก
ทอง
ดอกแรกเอ้ยไม่ใช่
เจอละ
เซนเซอร์นะเซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์ เดี๋ยวช่องโดนแบนนะถึงช่องยูทูบจะโดนแบนแต่ก็ยังขยับขยงเจ้าของช่องเหมือนเดิม
เหรอ เออโอ้โหแม่นจัดแม่นจัด
คน
หัวกระจายเลย
คนช้า คนช้าก็แพ้ไป
ถึงช่องจะโดนแบน
คำนี้ใครพูดว่าจะไม่ได้
เดี๋ยวไปไหนแล้ววะ
คำนี้ใครพูดว่า คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมกลับมาทำคลิปต่อก็
คุณฝ้ายไหนแล้ว
เอาไว้ชาติหน้านะตอนบ่ายเดี๋ยวผมกลับมาทำใหม่
คุยกับท่าน
ชาติหน้าตอนบ่ายเดี๋ยวผมกลับมาทำใหม่นะครับไอคลิป vlog ที่ผมบอกว่าจะผมจะลงไอเนี่ยไอ vlog อะไรนะไปซีแลนด์แบงคอกไปทัศนศึกษากับตอนปีใหม่เนี่ยโอ้โหยังไม่ลงยังไม่ตัดเลยเนี่ยผ่านมาสามสี่เดือนแล้ว
บอก ถ้าผมตัดให้ไหมโอ้ผมก็ดองไว้ตั้งแต่มกราเหมือนกัน
ไม่ต้อง ไม่ต้องพอพี่ก็
ดองคลิป Open House อ่ะ
ไม่คิดจะพอพี่ก็ไม่คิดพอไม่ต้องพอพี่ก็ไม่คิดจะลงแล้ว
งั้นผมลง Open House เอง
เออแล้วผมลงไป
นะแบบอ๋อ ดิเอเตอร์ อุ้ยลืม reload กระสุนพี่โชคดีไปนะ
อ่า อ่าคุณก็โชคดีเหมือนกันเพราะผมก็สองไอจีเลยไปหน่อยเมื่อกี้
ไปไหนแล้ววะ ลืม reload กระสุน ไหนแล้ววะ
อยู่ใจเสมอ คุณอาจจะส่องที่เดิมอ่ะผมหนีไปตรงสีแดงได้เดี๋ยว
เออนั่นไงว่าแล้วแม่งอยู่ที่เดิม
สอยหัวล่วงแม่ง
ว่าแล้วอยู่ที่เดิมแน่ๆ ดูละ
พ่อผมมันเป็นมือสไนระดับระดับหมู่บ้านเลยนะครับพ่อผมอะ ใครมันยิงกูวะอ๋อมีคนเดียวนี่หว่าลืม
เออความแปลก
พ่อผมเป็นมือสไนระดับระดับหมู่บ้านเลยนะครับ
เดี๋ยว
ต้องใช้คำว่าระดับหมู่บ้านเลยนะ
มือ มือสไนบีบีกันเปล่า
ใช่ไม่ ไม่มือสไนในเกม
อ๋อ
ไม่จะเกมอะไรอ้า
เออ เออตาย
เดี๋ยว
ตายตาย
ฟ้าผ่าหรือกับระเบิด
ฟ้าผ่าดิมันบอกทันเดอร์
กูไม่ใช่กูไม่ใช่คนบาปนะสัตว์อยู่ดีจะมาผ่ากู โอ้เฮีย แม่งผ่าหลังกูเลย
เสือกล่ออีกนะท่านยังเสือกล่ออีกนะท่าน
เอ้ยเฮีย
อะไร เออ
กระสุนเน่ากระสุนเน่า ไอ้เหี้ยนึงขาพี่อ๋อโอ้ขาพี่ขาดไอ้เหี้ย โอเคครับสภาพเราก็ไม่น่าจะต่างกันเท่าไหร่
ไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ เออนั่นไงว่าต่างกันละ
ไอ้แต่โอ้โห
ตายคู่ไปดิ
ไม่พี่ไม่ตายพี่ไม่ตาย
โอเคยังไม่ตายนะ
แต่ขาแต่ขาพี่อ่ะขาดเลือดไหลไม่เลือดไหลไม่หยุดด้วย
อ๋อ
โอ้ โอ้เฮียไม่ตอดกู
ไม่ต่อ acting เออ ไม่ต่อ acting ว่ะ
ไวโวซินมูดโอ้ยถ้าท็อปขึ้นมาเห็นตอนนี้พี่บอกเลยเลือดเต็มเลือดเต็มมาตรงนี้บอกเลย
เห็นแล้ว
ไม่ใช่เลือดเต็มเพราะศพทำแล้วเลือดเต็มเพราะขาพี่เลยแม่งเลือดไหลไม่หยุด
พี่ยังไม่ได้เปิดฟาร์มเลี้ยงหมูซะหน่อย
โอ้ ฮะ
พี่ไม่ได้เปิดฟาร์มเลี้ยงหมูซะหน่อย
จะเปิดฟาร์มตัดหัวท็อปได้เอาดิ
ไม่เว้ย เอาหัวผมไปทำพวงกุญแจดิ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เท่ดิ
โอ้ อ้อ เออแม่ต้องค่อยๆตายนะ ต้องค่อยๆตายนะถึงจะแบบเออ เมื่อกี้ที่มันพี่ต้องค่อยๆล้มแบบเออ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 
ตาย ตายซะ
แม่งกูโดนฟ้าผ่าอีก
ฟ้าผ่ายังไม่เจ็บถ้าเขาทิ้งแบบทุย
โอ้ โทษทีนะโทษทีพี่ไม่เจ็บหรอกเพราะชาแล้วโดนชินโดนทิ้งก็ชาแล้ว
เพราะพี่ยอมเป็นวัวเป็นควาย
บอกเลยโคตรชิน รู้ว่าหลอกเต็มใจให้หลอกหรือเปล่า
อยู่แหละ
วายติดเหล็กวาย
ติดเลยนะ
ติดเด็ก เออเออโดนยิงไอ้เหี้ยเขาบอกใครยิงกูยังไม่
โดนยิงโดยนะครับสายฟ้า
ไม่ใช่ละ โดนหาแล้วจ้า แลกกันนะครับ โอ้โห
โอ้โห
อะ
อู้ดูโมฟักกิ้ง
โอ้
อู้อู้
เฮ้ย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 
เออ ผมยังไม่ตายผมยังไม่ตาย
อะไร ฉันยังคงหายใจชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝันไปจ้าอย่าไปไหนสิจ้าเฮ้ยพี่ขังพี่ปิดประตูบ้านแล้ว นี่มานี่มาอยู่กับพี่นี่มา
เออเหี้ย
นี่มีที่ดี
อะไร
นี่ห้องเราเอาเฮียไม่ปิด
บิด
เห็นแล้วโอ้โหฟ้าผ่าตรงหน้ากูเลย
เออ อ๋อ
ไปเกะกะโอ้โห จะหนีไปไหนโอ้เฮียแม่งฟื้นได้ เฮ้ยเฮีย โอ้โอ้ ว้า
เรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เซนอ๋อกดทีแชทโอเค
เออกดตีแชท
โอ้เชี่ยตรงหน้ากูอ่า
ตรงหน้าเลย
โอ้โห ปิ้งย่างแดกอร่อยเลยพี่บอกเลย
เออเฮ้ย อ๋อ
ไม่ได้โปรแค่ เดี๋ยวนึงพี่ดูก่อนแก๊สโซลีนใช้ได้อยู่เปล่า คิคิคิจะไปไหนจ้าโอ้โหน่ารักเชียวนะเรา
โอ้ไปไกลๆก็ตีไปพี่ ปึ๊บ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเหี้ย เหี้ย
มึงฟื้นได้ไงเนี่ย
ผมเก่ง ปึ๊บเฮ้ย
มาเนี่ย
อาเอือโดนปัดเดี๋ยวนะอยากลองปะทะด้วยดาบอะ
มานี่มานี่เฮ้ยติดไอ้เหี้ยเอ้ยไม่
มาดิ มาดิปะทะด้วยดาบผมเก่งเรื่องดาบเมื่อเช้าผมยังเล่น Minecraft ได้
แต่พี่เก่งเรื่องดาบกว่า
ฮะเก่งเลยนะ
ต่อยอ่ะต่อยอะไรอะไร
ไหนวะ ก็ บอกให้ใช้ดาบไอ้ชิบหาย
โทษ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  เอ้ยเหี้ย เหี้ยโอ้
อืม
ไม่โดน จะอะไรจะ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 ฟันหัวพี่เหรอ
อืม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 
รู้จักสิ่งยิงลมเปล่า ยิงแม่งยิงไปเป็นร้อยนะแต่แม่งเสียบไม่โดนสักนัด มันไปไหน
ชิบ
มาดิมาดิอย่าแอบอย่าหนี
กระโดด ไอ้เหี้ย
ร้อยกูกูจับทุ่มกูจะฟาดหัวกูกูจับฟาดรถแม่ง
ตายอีกแล้ว
เออ นี่พี่ให้เกียรติเขาเนี่ยมีชาปนกิจให้ด้วยเป็นไง
เดี๋ยว ยิงผ่านไฟเอาดิ
ไอ้เหี้ยใครแม่งจุดไฟ ใครแม่งจุดไฟวะมองไม่เห็น จอกูมืด
เหี้ยอ่ะขาหายไปเลย
ขวาใช่ไหมที่ใช้เพียง ต้องตายเฉยลงไปเลย ลงไปเลยไป เดี๋ยวไฟเดี๋ยวรอไฟดับก่อนพี่รอกินปิ้งย่างเลยพี่บอกเลย
เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนเมา
อุตส่าห์ยิงนิ่งให้ยิงแล้วเนี่ย อุ้ย มันยิงอะไรกูวะเนี่ยมันยิง เมื่อกี้เจออุตส่าห์ตบแขนให้
จอดเลยจอดเอ๊จอด
เอเอเอวะเอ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 
ต้องจำไว้ว่าข้าคือ
กวนไอเกมมาก
yes sir เออ ว่าแล้ว ถ้ากลางไม่จิกเกือบกดห้าแล้วกลางไอ้วอลแล้ว
เดี๋ยว ว่าแต่ฟักกดห้าแล้วก็ไฮวอลเฉย
กลางไอ้วอล
ไม่ตายไอ้เหี้ยไม่ตายได้ไง
ตายท่าโคตรแปลกเลือกปืนใหม่แป๊บ ยังจะเสือก
เรียบร้อยปิ้งย่าง ปิ้งย่างแดกอร่อยเลยโอ้
ยังจะ ยังจะเสือกแถมงานชาปนกิจให้ด้วยนะ
ให้เกียรติเขาเรียกว่าให้เกียรติสตู
ตายแล้วอย่าเพิ่งยิงเลือกปืนก่อน
ได้ได้ พี่มิ่งพี่มิ่ง
เออ โอ้พระเจ้า เอาละงานนี้
ก็ไม่ยิงไงแค่แค่เปิดพัดลมไม่เฉยก่อน
ไอ้เหี้ยไอ้เดี๋ยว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 นี่ผมแจกชุดแล้ววะเนี่ย
อ่ะ
วงแหวนแห่งไฟชัด
ชวงแหวนที่อะไรเป็นสี่เหลี่ยม โอเคคุณผู้ชมผมขอเป็นสองไอจีต่อครับแล้วเจอกันนะครับผมสวัสดีก็สวัสดีครับ
ๆ <laughs> ผมชนะ
สวัสดีก็สวัสดีครับผมขอไปส่องไอจีต่อนะครับบ๊ายบาย
อี ยิงแม่ง
ไม่ได้เล็งเมื่อกี้ยิงมั่วเอา โอ้โหปืนกลโอ้มันเล่นกล เฮ้ยเมื่อไหร่จะเปิดเทอมไว้อยากไปโรงเรียนมากคุณดูเลยคุณผู้ชม
ผมช่วยจุดไฟให้ไหม เอออ่าอ่าอ่าผมว่าไอเอ
เดี๋ยว
เอ้ยรอดรอดรอดอ่ะ ไม่รอดละ
ไฟก่อนไม่นึงขอจุดไฟก่อนขอจุดไฟก่อน โอ้ยไม่โดน โอ้ย เอ้าไฟทำไมไฟไม่ติดวะ เอ้า อ๋อเนี่ยกูจะติด ไอ้เหี้ยชาติหนึ่งกูจะติดแม่ง
เออ
เฮ้ยกลนี้เหี้ยโอ้ย
เด็ดจอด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 
ไม่จะเป็นไม่จะได้นอนแล้วกูง่วงแล้ว
อาจจะ อาจจะอาจจะเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยอาจจะเฮ้ย
ได้เล่นกลใช่ไหมเดี๋ยวกูจะเอาได้กูเล่นกลมั่งแล้วมา
ผมผมผมเอาศพพี่ดีกว่าเอ้ยไม่เอาผมเอาหัวพี่ดีกว่ารอแป๊บนึงนะ อ่ะ
ไม่ให้กูไม่ให้มึงทำอะไรกูไว้
ขอขอ <laughs> ขอเอาหัวไปกลางสะพานได้ไหม
ไม่ได้
เหมือนพี่แล้ว
หนีดีกว่า
อืม
หนีก็ใส่ตำรวจแล้วตำรวจครับมีโรคจิตยิงผม
เออ เออ
จะเด็ดหัวซะเลยจะเด็ดไม่โดนนี่เหี้ย พอดีคุณผู้ชมครับผมไม่ได้ระบอกมานานมากแต่เอาจริงๆนะ
ผมไม่เชื่อ
พอดีจะผมจะขึ้นมหาลัยนะคุณผู้ชมอีกประมาณปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีหกปีเอง
อืมไม่ถึงสองปีดิ
เออสองปีโทษโทษ
นั่นแน่ โง่โคตรเท่เลย
เอาพูดไปได้
อ๋อ ไม่เจอแก ออกไปยิมซี่ไปยิมซี่ อืมพี่ก้าไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่แหละพี่อยู่ตรงนั้นแหละแต่พี่ไม่กล้าออกไปออกไปพี่ก็ดึงหัวตายดิ
อ๋อ วงเล็บพี่อ้อมมาหลังแน่ๆ เฮ้ยออกมาสักหน่อยสิออกมาสักหน่อยสิออกมาสิออกมาสิ
เฮ้ย เฮ้ยขึ้นชื่อว่าโคเกอร์เขามันคือนักพากย์ วาย
หัวตัวเองด้วย <laughs> โถ่ แม่งเอ้
ขึ้นชื่อว่าโคเกอร์มันเขาเรียกขึ้นชื่อว่าโคเกอร์มันคือนักอำพรางตัวเว้ย
ย มาตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย โอเคเสร็จแล้วสักไง
นี่ไงออกมาแล้วโอเคครับคุณผู้ชมจบคลิปนะครับบ๊ายบาย
โอ้แม่งเอ้ยยังไม่ทันได้สาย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 แข็ง
เฮ้ย
ได้ได้จบของจริงอะ ล่าอย่าลืมกด subscribe นะครับลาไปว่ะ